มาครับพี่ๆมากันหรือยังครับ <laughs> มาช่องของผมนี้ต้องเป็นพระท่ากระดานนะครับ จะเป็นวัตถุมงคลหลักที่ผมนำมาเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ สวัสดีนะครับ ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำพระท่ากระดานนะครับ ฟังกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับนะพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นเพื่อนสมาชิกร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นเพื่อนสมาชิกร่วมกันนะครับ หากชอบหรือสนใจวัตถุมงคลในช่องของผมนะครับ ก็แอดไลน์ พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมคลิปที่ผมไปไหว้พระด้วยนะครับ <laughs> โบราณสถานนะครับ โบราณสถาน ปราสาทหิน วัดวาอารามที่อยู่ใกล้บ้านของผมที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่นะครับ และก็คลิปประวัติศาสตร์ ขายหนังสือด้วยนะครับ ผมขายหนังสือด้วยในคลิปช็อตคลิปสั้นนะครับ ก็จะขายหนังสือเก่านะครับ ก็เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในประเทศไทย บุคคลสำคัญใน ประวัติศาสตร์นะครับ ก็รับชมได้นะครับมีทั้งหนังสือทั้งพระเครื่องแล้วก็พาเที่ยวนะครับ ช่องผมเนี่ยโอ้ครบเครื่องเลยนะครับ <laughs> นะครับครบเครื่องจริงๆเหมือนเหมือนพระเครื่องเลยนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ พุทธคุณ เอาละครับพี่นะครับ วันนี้นะครับไม่พูดเยอะนะครับนะฮะพูดเยอะหลายครั้งแล้วนะครับอันนี้ครับ ด้านหน้านี้เป็นพระท่ากระดานครับ พระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับ ภาพชัดไหมเนาะนะครับ พระท่ากระดานแห่งกรุวัดต้นลำไย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พระชุดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ และได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระธรรมคุณาภรณ์ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะเคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับพี่ๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ หากใครชอบสนใจนะครับ ประวัติผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับอ่าผมเรียบเรียง ผมตามที่ผมเล่าประวัติ ผมไม่ได้เมคขึ้นมาเอง ผมเล่าตามเอกสารนะครับ ผมเล่าตามเอกสารที่ทางวัดต้นลำไยนั้นได้สร้างขึ้นไว้เมื่อครั้งสร้างพระแล้วก็ตอนเปิดกรุเมื่อปี ห้าสอง ผมเล่าตามเอกสาร แต่เรียบเรียงไว้ ผมเชื่อได้ว่า ครบถ้วนนะครับ ประวัติผมทำไว้แล้วนะครับ ย้อนไปดูได้ โอเค เรามาดูพระกันนะครับ ในมือของผมนี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกแรกนิยมหลังทุบ ดูครับคาบไข่คาบกรุสวยงามมากไหมครับพี่ๆนะครับ ดูครับ นี่คือพระพักตร์ของพระนะครับ บ่งบอกถึงความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับ เข้มขลังเป็นอย่างมาก ดูที่พระโอษฐ์นะครับ ปากหรือพระโอษฐ์นะครับเนี่ยใช้ศัพท์ด้วยนะครับ ยิ้มเล็กๆนะครับ ยิ้มแบบเครียดๆนะครับเนี่ยทำพิมพ์ทำบล็อกพระได้อย่างสวยงามมากนะครับ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระท่ากระดานนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระท่ากระดาน มีแผ่นทองที่ปิดนะครับ ก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์นี้สวยงามมาก คราบไขขึ้นเต็มเลยพี่ๆดูนะครับ นี่คือไขขาวที่ขึ้นตะกั่วอายุกว่า หกร้อย ปี เนื่องจากบล็อกแรกนี้ได้นำตะกั่วเก่ามาปั๊มนะครับ มาปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอมนะครับ ปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอมจึงทำให้คราบสนิมคราบไขนั้นสวยงามมากนะครับ นะครับ ดูครับพี่ๆ สวยงามไหมครับนะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูสนิมแดงที่ขึ้นนะครับ ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่า <laughs> นะครับ เป็นพระที่นอนกล่องมาก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีรอยตำหนินะครับ เนื่องจากถึงแม้จะเป็นตะกั่วที่ผ่านอายุมานานหลายร้อยปี แล้วนำมาปั๊มเป็นพระใหม่ แต่ก็ยังมีความนุ่มนิ่มนะครับ ยังมีความนุ่มนิ่มก็เลยทำให้อ่าถ้าจับแรงหรือตกเนี่ยอาจจะทำให้บุบเสียหายได้นะครับนะฮะ นี่ครับ ดูด้านหน้าพระเนี่ยยังสวยงามมากเลยนะครับ ดูครับ ไขขาวขึ้นพระพักตร์เต็มเลยนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ พระองค์นี้สวยเต็มฟอร์มจริงๆเลย เนื่องจากเป็นพระนอนกล่องเนาะนะครับ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีใครได้สัมผัสเท่าไหร่นะครับนะ ก็มีน้องชายใจดีจากเมืองกาญแบ่งปันมาให้ผมนะครับ ผมก็นำมาเปิดต่อนะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจด้านพุทธศิลป์นะครับ ด้านพุทธศิลป์ก็คือเป็นพระที่สวยงามล้อพิมพ์พระท่ากระดานกู่เก่านะครับ และพุทธคุณ ผมเชื่อได้ว่าเกจิคณาจารย์ที่ผมได้เอ่ยนามมาเมื่อสักครู่นี้ มีแต่สุดยอดแห่งประเทศไทยจริงๆเลย แห่งยุคจริงๆนะครับ นะครับ นั่นคือพุทธคุณที่อยู่ด้านในองค์พระผมเชื่อได้ว่าครอบจักรวาล และในมือของผมนะครับ คือมรดกที่อ่าเป็น คนรุ่นเก่าหรือพระฤาษีตาไฟท่านได้อ่าเขาเรียกอะไรถลุงตะกั่วหรืออะไรครับ <laughs> ที่ที่นำตะกั่วมาทำเป็นก้อนเขาเรียกถลุงหรือเปล่าหรือเรียกอะไรนะครับอ่าแล้วนำตะกั่วมา ทำพระเมื่อกว่าหกร้อยปีที่แล้ว แล้วเหลือตกค้างที่อยู่ในถ้ำลั่นทม พระครูกาญจนกิติศาสตร์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยก็ได้เป็นนำตะกั่วในถ้ำนั้นแหละนะครับ มาเพื่อจะปั๊มเป็นพระเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็คือพระที่อยู่ในมือของผมนะครับ โดยไม่ได้หล่อหลอม พอไม่ได้หล่อหลอมแล้วก็คราบไขก็ยังอยู่ สนิมแดงก็ยังอยู่นะครับ องค์นี้สวยงามมากครับดูครับนะฮะ โอ้โหนะครับดูครับ ทำไมคาบไขสวยอย่างนี้ครับพี่ๆนะครับ เป็นศิลปะอย่างมากเลยคาบไขขึ้นเต็มเลยนะครับ เป็นพระแท้นะครับ พระแท้สวยเต็มฟอร์มเลยนะครับ รับประกันแท้เก๊ขึ้นเงินเต็มจำนวนนะครับ พระองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ๆนะครับ เขาบอกจุดตายดูเดือยนะครับอ่าจุดตายดูที่เดือยนะครับ พระบล็อกแรกนะครับ จะต้องมีเดือยนะครับ ก็จะเป็นตะปุ่มขึ้นตรงท้ายพระตรงนี้นะครับ ตรงฐานพระไม่ใช่ท้ายนะครับ ตรงฐานพระนะครับนะฮะเป็นพระที่มีเดือยนะครับ แต่ผมมองว่าดูแค่เดือยไม่ได้หรอกครับ ดูง่ายๆครับ พิมพ์กับเนื้อพระเนี่ยครับ ของเก๊ยังทำไม่ได้ครับ ของเก๊ไม่สามารถหาตะกั่วเก่ามาปั๊มได้นะครับ ของเก๊ไม่สามารถหาตะกั่วเก่ามาปั๊มได้นะครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับ พี่ๆนะครับ หากชอบหรือสนใจทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ โอ้สวยงามจริงๆนะครับ จะเปิดเท่าไหร่ดีครับ สวยขนาดนี้ <laughs> พี่ๆมีราคาในใจไหมครับ <laughs> นะครับ โอ้นะครับ โอ้โหทำไมสวยอย่างนี้ครับ ดูคราบไขครับ หาไม่มีนะครับ โอ้ย สวยงามมากนะครับ โอ้โหนะครับ ดูคราบไขนะครับ โอ้โหทำไมขาวแบบขาวแน่นๆเลยนะครับ ขาวแบบแน่นๆเลย สวยจริงๆครับ บางคนบอกไม่มาชมแต่พระตัวเองเนาะ <laughs> ก็สวย เป็นพระที่สวยจริงๆนะครับพี่ๆนะครับ หากใครได้ดูอยู่ถึงคลิปถึงวินาทีนี้นะครับ ถือได้ว่าสวยนะครับ หากชอบเนี่ยผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ ทีละมุมนะครับ ผมอยากจะบอกว่าพระองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเอกอีกองค์หนึ่งนะครับพูดแบบภาษาบ้านๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยพูดแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเก็บเข้ากล่องก่อนนะครับ กล่องเดิมด้วยนะครับโอ้ยน้องชายผมจากเมืองกาญนะครับนะครับสรรหามาให้นะครับ บอกพี่ม่อนนำไปเปิดแบ่งปันหน่อยครับ หากใครจะชอบนะครับ กล่องก็เปิดประทุนมาซะด้วย <laughs> นะครับ มาอย่างไรไปอย่างนั้นไม่มีเสริมเติมแต่งนะครับนะครับ ไม่มีแต่งภาพนะครับ ไม่มีแต่งสีเป็นสิ่งที่เดิมๆพระก็เดิมๆนะครับใครเช่าบูชาจากผมก็จะจะทราบนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้แต่งสีเวลาโพสนะครับ <laughs> ไม่ได้เพิ่มสีนะครับ เป็นภาพเดิมเป็นภาพถ่ายกล้องธรรมดานะครับ ก็เวลาผมถ่ายคลิปก็จะบ่นตลอดว่ากล้องไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายกล้องธรรมดา เพื่อที่จะให้พระหากมีผู้ที่สนใจบูชาไปนะครับ จะได้ตรงปกจะได้เหมือนกับที่เห็นในคลิปนะครับนะบางคนเอา CapCut แต่งเส้นโอ้โหเป็น <laughs> สวยมากเลยนะครับ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ใช่ผมเอาละครับพี่ๆนะครับอ่าโม้ไปเยอะอีกแล้วนะครับ ช่วงท้ายหากชอบสนใจทักกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ